วันนี้ลองรันก็ได้มีโอกาสดื่มกาแฟริมทะเลสาบ ก็เลยขอพูดเรื่องที่มุมดีๆนิดนึงขอตั้งชื่อเรื่องว่า เวลาดีจะมีต้องหานะครับ เราเคยคิดบ้างไหมครับว่าไอ้เวลาที่ดีเนี่ยบางทีมันไม่ได้เกิดขึ้นเอง เราจะต้องค้นหามันหรือจัดสรรหรือตะเตรียมไว้บ้าง อันนี้แรงบันดาลใจก็เกิดมาจากเมื่อวานที่ได้ไปพักผ่อนเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัดนะครับ ถามว่าเป็นเวลาดียังไง ก็มีความรู้สึกแรกเลยก็คือว่าเฮ้ยเราได้พักสักทีหลังจากที่ได้ทำอะไรจำเจมาตลอดทั้งอาทิตย์นะครับ แล้วในระหว่างที่ตลอดทั้งอาทิตย์เนี่ยแน่นอนคือการงานที่เราจะต้องทำนะครับ มันก็มีเครียดบ้างเหนื่อยบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แล้วพอเราเราหาเวลาที่เราคิดว่าดีที่จะไปพักผ่อนเยี่ยมญาติแล้วเนี่ยพอเราไปจริงๆสิ่งแรกที่เราเจอก็คืออะไรคือการขับรถที่เมื่อย เพราะเราอาจจะไม่ได้ขับรถไกลๆมานาน แต่นั่นแหละในเวลาเดียวกันที่เราขับรถเมื่อยไปสักหนึ่งชั่วโมงนะฮะ แล้วเราก็ได้พักดื่มกาแฟร้านกาแฟข้างทางอาจจะเป็นปั๊มหรืออาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่เราสะดวกนะฮะปุ๊บพอเราพักเราก็จะมีความรู้สึกว่านี่แหละคือความสุขละที่ได้พักแล้วเราก็กลับไปเมื่อยใหม่ จะสังเกตนะฮะว่าไอ้เวลาที่ดีเวลาที่มีความสุขมันจะมาตรงข้ามกับเวลาที่มีความทุกข์บ้างก็คือการเมื่อยล้าแล้วเราก็พักเราก็หายเหนื่อยอันนี้ก็เลยทำให้ผมนึกขึ้นมาแวะเรื่องนิดนึงก็แล้วกันก็คือใน คิว แอนด์ เอ นะฮะที่ตอบคำถามนู่นนี่นั่นเนี่ยก็จะมีคนถามหรือมีคนตั้งคำถามเป็นกระทู้มาว่าเอ๊ะเราจะหลีกหนีความทุกข์แล้วหาความสุขได้อย่างไรผมก็ได้มีโอกาสตอบไปในทำนองว่าบางทีเราไม่ต้องหลีกหนีเราแค่เผชิญหน้าแล้วสังเกตมันดีๆว่าไอ้ทุกครั้งเนี่ยที่เรามีความทุกข์มาระยะหนึ่งไม่ว่าจะสั้นยาวนานแค่ไหนเนี่ยแต่เมื่อเวลาที่เราหลุดพ้นออกมาจากความทุกข์อย่างที่ผมยกตัวอย่างเช่นการเมื่อยล้าเมื่อไหร่มันก็จะพบกับความสุขทันทีมันอยู่ใกล้กันเหมือนกับเส้นขนานต่อไปประมาณนี้นะฮะว่าถ้าคุณจะมีสุขได้คุณก็จะต้องมีทุกข์ประกอบฉะนั้นมันทำให้ผมบอกกับเขาไปว่าคุณอย่าคิดว่า สถานะที่แตกต่างกันเนี่ยคนคนนั้นเขาจะมีความสุขตลอด บางทีคนที่ตั้งคำถามหรือมีความทุกข์เนี่ยอาจจะมีความทุกข์เรื่องเงินทอง มีความทุกข์เรื่องการทำงานหนัก มีความทุกข์เรื่องเจ็บป่วยลำบากร่างกาย แต่ในระหว่างเดียวกัน ที่สถานะแตกต่างจากคุณ เขาก็อาจจะมีความทุกข์ในรูปแบบอื่น คนที่มีความรวย มีเงินทองใช้ไม่สิ้นสุด เขาอาจจะไม่มีคนที่รักเขา หรือเขาอาจจะไม่มีเวลาที่จะหยุดพักและตรวจสอบตัวเองว่า เฮ้ย เราทำงานหนักเกินไปหรือเปล่า นะ ประมาณนี้ก็เลยจะบอกว่า ไอ้เวลาที่ดีของแต่ละคนเนี่ย จะมีขอเข้าชื่อเรื่องอีกทีนะ เหมือนโฆษณาอะไรสักอย่างที่ต้องเน้นผลิตภัณฑ์ ว่าจะมีอ่ะมันต้องหา สรุปว่าคนที่มีความรวยก็มีความทุกข์ได้ และเขาจะมีความสุขได้ เขาก็จะต้องเข้าใจว่าเขาจะต้องจัดหา สมมุติว่าเขามีตังค์แต่เขาไม่มีเวลา เขาก็ต้องจัดหาเวลา ในฝั่งที่ตรงกันข้ามกัน ในสถานะที่มีความจนนะครับ เมื่อเขาไม่มีเงิน เขาก็จะต้องหาเงิน แต่มันจะทุกข์อยู่อย่างนั้นเลย ถ้าไอตอนระหว่างทางที่เขาหาตังค์เพื่อใช้ชีวิตนั้นน่ะ เขาหมกมุ่นกับอนาคตที่บอกว่าเฮ้ยเขามีตังค์นะ เขาจะสะสมตังค์ไว้เยอะๆเพื่อไปเที่ยว แต่มีหลายคนแล้วที่พบว่าสะสมตังค์มาทั้งชีวิตอย่างเช่นรอเกษียณเพื่อจะใช้ตังค์ พอถึงเวลาก็เจ็บป่วยไข้ติดเตียง สรุปก็ไม่ได้ใช้ตังค์ อันนั้นผมคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่เขาจะหาความสุขได้ ฉะนั้นแล้วไอ้จังหวะเวลาตรงนี้สำคัญ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือว่าอย่างช่วงเวลาของชีวิตเนี่ย บางทีเนี่ยคนเขาบอกว่าสมมติว่าอย่างผมเนี่ยอายุเกินครึ่งค่อนชีวิตแล้วใช่ไหม ใกล้ สองหมื่น วันแล้วอาจจะตายเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ย ถ้าไปนั่งเสียดายว่าเฮ้ยเราไม่ได้ทำนั่นไม่ได้ทำนี่ พูดง่ายๆว่ามองหาแต่สิ่งที่ตัวเองไม่ได้มีไม่ได้ทำ มันก็จะเกิดความทุกข์ เราแค่มองย้อนกลับไปประสบการณ์ว่าไอ้สิ่งที่ผ่านมาเราได้ทำอะไรมากมายแล้ว ฉะนั้นเราน่าจะพอเพียงกับตรงนี้ จังหวะเวลาในการใช้ชีวิตเนี่ยมันตอบไม่ได้ อย่างบางคนเกิดมาหลายคนที่ผมนึกถึงตอนนี้ ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะ เพราะยังคิดถึงเขาตลอดก็คือคุณหมอกิตไทย ซึ่งเขามีอายุ บูรณ์ สามสิบ ปีนะฮะ ตอนที่เขาเสีย แล้วเขาก็ต้องมาเป็นโรคร้าย แล้วเขาก็ต้องเสียชีวิตลง สิ่งที่เขาสอนเราแล้วก็บอกเราตลอดเวลาก็คือว่าในจังหวะชีวิตที่เขาผ่านมา ผมเชื่อว่าเขามีความทุกข์นะ แต่เขาก็มีความสุขเยอะ เขาบอกว่าเขามีมิตรภาพที่ดี มีคุณพ่อคุณแม่ที่ดี แล้วก็มีแฟนที่ดี มีเพื่อนที่ดี มีอาชีพที่อยากทำ มีสิ่งที่ต้องการมากมายที่อยากทำ แต่วันนี้เขาไร้โอกาสที่จะทำ แต่ถามว่าเขาเสียดายไหมแน่นอนในมุมหนึ่งเขาคงจะเสียดาย แต่อีกมุมหนึ่งเขาคงคิดว่าเฮ้ยมันก็พอเพียงกับชีวิตที่เขาใช้ จะสังเกตว่าทุกคนถ้าเมื่อถึงจุดหนึ่งแม้จะยาม ใกล้ตายก็แล้วแต่ ถ้าเข้าใจชีวิตว่าเรา ไม่จำเป็นต้องมีอาชีพชีวิตยืนยาวอะไร แค่เรารู้จักใช้ชีวิตให้เพียงพอ อย่างผมตอนนี้ ก็ไม่ถึงขนาดว่าพร้อมจะตายนะ แต่ทำความเข้าใจได้ว่าเรา เพียงพอที่ใช้ชีวิตแล้ว แต่ก็ไม่หยุดที่จะใช้ชีวิตต่อไป ในวันนี้ถ้าเราจะต้องทำงานหนัก ถ้าเราจะต้องอยากได้ อยากมี อยากเป็นอะไร มันก็ พยายามที่จะทำได้ แต่ในระหว่างทางเน้นย้ำตลอดเสมอที่พูดบ่อยๆ เขียนบทความหรืออะไรก็แล้วแต่ ระหว่างทางตรงนี้สำคัญ ไอ้เวลาที่เหลืออยู่บางทีเราไม่รู้หรอกว่าเราเหลือมากเหลือน้อยแค่ไหน บางคนอาจจะคิดว่าอายุเยอะแล้ว เหลือเวลาไม่มาก เสียดาย ไม่ต้องเสียดาย เพราะว่าบางคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณ เขาอาจจะเหลือชีวิตน้อยกว่าคุณก็ได้ ไม่มีอะไรตอบได้ ประมาณนี้ และเมื่อวานได้พักผ่อน เป็นสิ่งที่ดี แต่มันไม่ดีแค่เพียงได้พักผ่อน มันได้แลกเปลี่ยนพูดคุยระบายกับคนที่เราไว้ใจ หรือมีการพูดถึงอดีตย้อนหลัง ทำให้เราคิด คำนึงได้ว่าเฮ้ยไอช่วงชีวิตหนึ่งแม้นบาง เนี่ยมันจะโชคไม่ดีอะไรไม่ดีบ้าง แต่เราก็จะได้สิ่งที่ดีกลับมา ถ้าเราคิด ในแง่ดีบ้างนะจะสังเกตได้เลยว่าทุกอย่างที่เราคิดว่าเอ๊ะมันไม่ดี มันก็จะมีดีสอดแทรกอยู่ ไม่ได้บอกว่าให้เราคิดแต่สิ่งที่ดี แล้วก็เราไม่ได้มองโลกสวย คิดบวกจนเกินไป แค่เราทำความเข้าใจ ฉะนั้น ไอ้สิ่งที่ พูดหรือตอบคำถาม มันก็คือว่าคุณอย่าไปคิดว่าไอ้ความทุกข์มันจะมาอย่างเดียว เพราะคุณเชื่อได้เลยว่าทุกครั้งที่คุณทุกข์คุณเรียนรู้มัน แล้วคุณก็จะมีสุขตามมา ฉะนั้นถ้าเราไม่ปฏิเสธความทุกข์ และเราก็ไม่ได้ยินดีหรือว่าอยากกอดรัด ความ สุขมากจนเกินไป มันก็คือการใช้ชีวิตหนึ่ง อย่างวันนี้ เมื่อวานคือการพักผ่อน วันนี้ก็คือวันทำงาน วันทำงานเราคิดว่าจะทำยังไงให้มีความสุข ไม่ใช่การทำงานอย่างเดียวการเรียนก็เหมือนกัน ผมเชื่อว่าเด็กๆหลายคน เพราะผมมีลูกชายที่อายุ ยี่สิบ ปี ที่เขาเรียนมหาวิทยาลัยที่เขาอาจจะต้องเรียนหนัก เขาอาจจะต้องคิดมากกับ สภาวะครอบครัวหรืออะไรเป็นห่วงปู่ย่าตายายพ่อแม่ว่าจะทำงานหนักส่งเขาหรือเปล่า นั่นก็ส่วนหนึ่ง แต่เขาก็เลือกที่จะไปทำงานพิเศษ เมื่อวานก็ได้คุยกันแล้วก็มีส่งข่าวว่าเขาไปสมัครทำงานพิเศษ ร้านซูชิหรืออะไรสักอย่างที่ว่า เอ่ออาจจะหนึ่งเพื่อหาประสบการณ์ สองเพื่อแบ่งเบาภาระครอบครัว อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เขาจะต้องไปลำบาก แต่เชื่อเถอะว่าทันทีที่เขาลำบาก เขาเหนื่อย พอเขาได้ผลตอบแทนหรือเงินทองมา เขาก็จะรู้สึกภูมิใจ แล้วมันก็จะมีความสุข เข้ามาได้ อันนี้แหละ คือสิ่งที่อยากจะบอก ว่าเวลาดีๆมันมีเสมอ อย่างตอนนี้ก็คือเวลาดีๆ ในช่วงเช้าแค่หนึ่งชั่วโมง แล้วเราก็จะต้องไปทำงานอีกสิบชั่วโมงหรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็สามารถจะหาเวลาดีๆในช่วงทำงานได้ สนุกกับงานไปด้วยกันครับ
ยืน